นี่คือนักมวยรุ่นแรกๆครับที่มีจุดเด่นในด้าน character พอๆกับฝีมือ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือเครื่องแต่งกายที่เขาสวมใส่ลีลา ยียวนอย่างกับดาราฮอลลีวูด จากเด็กอพยพเปอร์โตริโกใช้ชีวิตวัยรุ่นแบบเสเพลและกลายเป็นนักมวยประวัติศาสตร์ของเปอร์โตริโกครับที่ทุกคนยกย่องว่า นี่คือนักมวยที่สมบูรณ์แบบที่สุดที่เราเคยมีมา
Main Stand Story เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Fist Club คลับกำปั้นของคนรักสังเวียน by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Fist Club คลับกำปั้นของคนรักสังเวียนครับ เจอกันแบบนี้นะครับที่นี่ครับ Main Stand Thailand นะครับ ฝากกด subscribe กับช่องของเราด้วยครับ เราย้อนกลับไปในยุคทองของมวยสากลอาชีพนะครับ 80 ต่อ 90 นะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจดจำได้กับ จตุรเทพที่โด่งดังเหลือเกินครับ มาวินแฮกเลอร์ โทมัสเฮิร์น โรเบโตดูรัน ชูการ์เรย์ เลียวนาร์ดแต่ในระหว่างคาบเกี่ยวตรงนั้นครับ มันมีนักมวยผู้มีความฉูดฉาดเหลือเกินครับ นักมวยที่มีเสน่ห์ต่อแฟนมวยเหลือเกินครับ เติบโตขึ้นมา เขามีฉายาว่ามาโชแมนครับ อาจจะแปลเป็นไทยได้ว่าลูกผู้ชาย ชายชาตรีอะไรประมาณนั้นครับ ซึ่งเขาก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับ เป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบสุดขั้วในทุกแง่มุม ทั้งในและนอกสังเวียน ใช่ครับ ผมกำลังพูดถึงเฮคเตอร์ คามาโชครับ ติดตามชีวิตของเขาไปพร้อมกันได้ที่นี่นะครับ เฮคเตอร์ คามาโชเป็นชาวเปอร์โตริโกโดยกำเนิดครับ เพียงแต่ว่าเข้ามาเติบโตในสหรัฐอเมริกาครับ หลังจากที่คุณพ่อคุณแม่แยกทางกัน คุณแม่ของเขาก็อพยพมาอาศัยอยู่ที่นิวยอร์กในห้องเช่าที่มีเพื่อนบ้านเป็นชาวฮิสแปนิกครับ ฮิสแปนิกก็คือชนชาติอพยพที่พูดภาษาสเปนได้นะประมาณนั้นครับ เขาเป็นลูกคนสุดท้องครับ มีพี่อยู่ 4 คน ซึ่งไม่น่าแปลกใจครับที่ในฐานะการเป็นลูกคนเล็กเนี่ยมักจะมีอภิสิทธิ์เหนือกว่าคนอื่นเขาครับ ได้รับการดูแลเอาใจใส่มากกว่าคนอื่นๆเป็นพิเศษดังนั้นมันอาจจะทำให้เขานั้นเติบโตมาในรูปแบบมันแตกต่างครับ คือหลังจากอพยพมานะครับ พี่ๆของเขาเนี่ยอยู่ในวัยที่จำความได้แล้ว รู้เรื่องแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการย้ายถิ่นฐานมาอยู่ในประเทศดินแดนเสรี และพร้อมเปิดโอกาสให้กับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ คุณต้องทำงานให้หนักครับ และพี่ๆของเขาก็ต้องช่วยคุณแม่ทำงาน เพื่อแบ่งเบาภาระ และก็เพื่อหาเงินเข้าครอบครัวนะครับ เอามาจุนเจือ จนครอบครัวเริ่มตั้งหลักได้ครับ แล้วเฮคเตอร์ คามาโชก็เติบโตขึ้นมา เขาโตขึ้นมาในสถานการณ์ที่ทุกอย่างมันดีขึ้นครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานของคุณแม่และพี่ๆอีก 4 คน สุดท้ายแล้วความคาดหวังมาอยู่ที่ตัวเขาครับ อย่างน้อยจะได้รับการศึกษาที่ดี ชดเชยที่พี่ๆของเขานั้นไม่ได้เข้าเรียน เพราะต้องเอาเวลาไปทำงาน เพียงแต่ว่าด้วยความเป็นวัยรุ่นนะครับคามาโชก็ยัง ไม่ได้เข้าใจครับว่าตัวเองนั้นโชคดีขนาดไหนที่มีคนคอยสนับสนุนมากขนาดนี้เขากลายเป็นหัวโจกของโรงเรียนครับตั้งแก๊งของเด็กๆที่พูดสเปนขึ้นมาไม่ยอมพูดภาษาอังกฤษเรื่องนี้ก็เริ่มสร้างความกลัดกลุ้มให้กับครอบครัวครับอุตส่าห์พยายามทำงานแทบตายครับหาเงินมาส่งเสียให้เด็กคนนี้ร่ำเรียนแต่แทบไม่ได้เข้าเรียนเลยครับนู่นครับไปหาเรื่องตามตรอกซอยข้างถนนเหตุผลคืออะไรมันก็คงเป็นเรื่องปกติของวัยรุ่นนะครับชอบอยู่ในขอบเขตที่มีแสงสปอตไลท์ส่องถึงก็คือ ได้รับการยอมรับได้รับการยกย่องจนกระทั่งวันหนึ่งครับถึงจุดเปลี่ยนครับตอนที่เขาเรียนอยู่ในโรงเรียนมัธยมปลายแมนฮัตตันครับวันว่าที่นี่เนี่ยเป็นโรงเรียนรวมเอาเด็กหางแถวครับแต่ละคนเนี่ยเป็นตัวแสบจากแต่ละท้องถิ่นมารวมตัวกันที่นี่ในวิชาภาษาอังกฤษครับคุณครูคนหนึ่งครับชื่อว่าแพทแฟนเนอรี่คุณครูแพทเนี่ยแหละครับเปลี่ยนแนวความคิดเขาไปหมดเลยใช้วิธีใจแลกใจครับก่อนหน้านี้เนี่ยด้วยความที่เป็นเด็กหางแถวนะครับเขาเหมือนแบบเป็นก้อนเศษอะไรสักอย่างหรือเป็นเด็กขยะสำหรับคุณครูไม่เรียนก็ตัดหางปล่อยวัดไปแต่ครูแพทไม่ใช่ครับเขาพยายามเข้าไปพูดคุยกับเฮกเตอร์คามาโชดึงเด็กคนนี้เข้ามาสู่การเรียนช่วยติวภาษาอังกฤษทำให้เขานั้นเริ่มใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยสื่อสารกับคนอื่นๆได้ และใช้ชีวิตได้ตามปกติอย่างที่เป็นอยู่นอกจากการสอนหนังสือแล้วครับอีกอย่างคือการสอนเรื่องการใช้ชีวิตครับเขาบอกว่าถ้าคุณอยากเติบโตขึ้นมาเป็นลูกผู้ชายเป็นชายชาตรีอย่างแท้จริงคุณต้องเปลี่ยนแนวความคิดถ้าจะถามว่าเฮ้ยการเป็นลูกผู้ชายการเป็นชายชาตรีคืออะไรมุมมองของเฮกเตอร์คามาโชก็คือควงผู้หญิงไม่ซ้ำหน้าครับ เป็นลูกพี่ของเด็กวัยรุ่นเป็นคนที่น่าเกรงขาม ใช้ชีวิตแบบคนใจถึงไม่ต้องเสียดายอะไรนั่นแหละครับนั่นคือความคิดก่อนหน้านั้นแต่พอมาเจอกับคุณครูแพทนะครับเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับเขาสอนเฮกเตอร์คามาโชด้วยคำพูดง่ายๆครับว่าการเป็นลูกผู้ชายหรือการเป็นชายชาตรีเนี่ยไม่ใช่เรื่องของ การมีโหหญิงเข้ามาเยอะแยะมากมายไม่ใช่เรื่องของการมีลูกน้องเต็มถนนไม่ใช่การตีรันฟันแทงสิ่งเดียวที่จะทำให้คุณนั้นเป็นชายชาตรีได้สมบูรณ์แบบก็คือ การเป็นคนที่มีความรับผิดชอบครับสั้นๆง่ายๆแค่นั้นเลยครับครูแพทเล่าต่อว่าในเมื่อคุณเป็นเด็กที่โชคดีมากได้รับสิทธิพิเศษได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวคุณควรจะใช้โอกาสนี้สร้างความสำเร็จให้ได้เพื่อทำให้คนในครอบครัวเนี่ยมีกินมีใช้มากขึ้นมีความสุขมากขึ้นแต่ถ้าคุณทิ้งโอกาสนี้ไปใช้ชีวิตแบบเดิมครับเป็นจิ๊กโก๋ข้างถนนนั่นหมายความว่าสิ่งที่ครอบครัวพยายามสร้างมาตลอดทั้งเป็น10 ปีเนี่ยนะฮะทุ่มเทแรงกายแรงใจในการทำงานเพื่อให้คุณได้มีโอกาสในการเรียนถ้าว่าสิ่งที่พวกเขาทำไปนั้นศูนย์เปล่าเลยเนี่ยเป็น10 ปีที่ศูนย์เปล่าเลยวันนั้นเฮกเตอร์คามาโชกลับมานั่งคิดชั่งน้ำหนักดูสุดท้ายเขาเลือกครอบครัวครับเป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นคนที่มีความรับผิดชอบครับเมื่อตัดสินใจได้แล้วสิ่งที่ควรมีมากกว่านั้นก็คือต้องลงมือทำอย่างจริงจังครับเขาถูกผลักดันให้ไปเรียนชกมวยครับจากโครงการของสถานีตำรวจแมนฮัตตันที่ สอนชกมวยแบบฟรีๆเลยนะครับแล้วเฮกเตอร์คามาโชก็เริ่มฉายแววครับเขาทุ่มเทกับมันอย่างหนักครับเห็นคุณค่าของมันอยากทำให้มันดีเพื่อให้ได้โอกาสเปลี่ยนแปลงตัวเองและเปลี่ยนแปลงชีวิตครอบครัวของเขาด้วยโลกแห่งหมัดมวยนี่แหละครับและการทุ่มเทของเขาก็ไม่สูญเปล่าครับหลังจากฝึกมวยไปได้ไม่นานครับเขาถูกผลักดันเข้าสู่การแข่งขัน Golden Glove นวมทองเนี่ยแหละครับณเวลานั้นครับแพท ฟรนเนอรี่ครับคุณครูของเขาก็เริ่มเรียกเขาว่ามาโชครับนั่นแหละครับซึ่งแปลว่าลูกผู้ชายหรือว่าชายชาตรีหลังจากนั้นไม่นานครับทุกคนก็คุ้นเคยกับชื่อนี้ครับ The Macho Man นักมวยสมัครเล่นที่พรสวรรค์สูงเหลือเกินครับไม่กี่ปีหลังจากที่ขึ้นชกสมัครเล่นนะครับเฮกเตอร์ก็ได้รางวัลนวมทองคำมันเหมือนเป็นด่านทดสอบครับแล้วก็ยืนยันว่าเขาคือเบอร์หนึ่งของวงการมวยสมัครเล่นจริงๆครับและก้าวต่อไปก็คือการ turn pro ซึ่งมีหลากหลายปัจจัยมากครับที่คุณจะประสบความสำเร็จในมวยระดับอาชีพชกในรุ่นที่คนอยากดูเป็นที่นิยมมี character ที่ขายได้และที่สำคัญคือต้องเก่งจริงครับซึ่งทั้งหมดมันเป็นภาพจำของ The Macho Man ครับตั้งแต่ปี 1981 จนถึงปี 1990 ครับเขาขึ้นเวทีชนะรวดทุกไฟต์เฮกเตอร์คามาโชบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่สนุกที่สุดครับตัวผมเนี่ยไฟลุกโชนเลยครับพร้อมที่จะระเบิดหมัดใส่ใครก็ตามที่ขวางหน้าผมบ้าคลั่งผมเร็วดุจสายฟ้าและพร้อมที่จะให้คู่แข่งที่ยืนอยู่ข้างหน้าเนี่ยสัมผัสกับหมัดของผมอย่างรวดเร็วที่สุดเพื่อจะบอกว่าหมัดของผมเนี่ยโคตรเร็วเลยซึ่งตลอดการชนะรวดตรงนั้นนะครับแต่ 20-30 ไฟต์นะครับชนะแบบหลายรูปแบบมากครับทั้งชนะคะแนนแบบยืนครบยกโชว์ทักษะดึงเกมและศักยภาพของความฟิตหรือแม้กระทั่งการชนะน็อกภายในไม่กี่ยกด้วย speed และความหนักของหมัดเขาได้แชมป์โลกมาหลายรุ่นครับชนะบ๊อบบี้ชาคอนครับในรุ่นเฟเธอร์เวทชนะโรเก้มอนโตย่าครับในรุ่นไลท์เวทชนะเรบูมบูมแมนชินี่ครับในรุ่นไลท์เวเทอร์เวทจากเด็กอพยพเปอร์โตริโกโดนล้อในเรื่องของวัยเด็กใช้ชีวิตวัยรุ่นแบบเสเพลกลายเป็นนักชกที่เก่งที่สุดคนหนึ่งครับในช่วงนั้นและกลายเป็นนักมวยประวัติศาสตร์ของเปอร์โตริโกครับ ที่ทุกคนยกย่องว่า นี่คือนักมวยที่สมบูรณ์แบบที่สุดที่เราเคยมีมา เฟลิกซ์ ตริแดดครับนักชกเปอร์โตริโกอีกคนที่เติบโตเจริญรอยตามขึ้นมาครับและเป็นอีกหนึ่งนักชกคนสำคัญนะครับทริแดดเล่าให้ฟังว่าเคยเจอคามาโชเนี่ยนะฮะตั้งแต่ตอนที่เขาอายุ 12 ปีครับตอนนั้นเฮกเตอร์คามาโชเป็นแชมป์โลกอยู่แล้วครับและผมเข้าใจทันทีเลยครับว่าคนบางคนนั้นมันมีออร่ามีรังสีมีบารมีอยู่แม้ว่าสีหน้าของเขานั้นจะดูยิ้มแย้มพูดคุยอย่างปกติหรือว่ากินเอมปานาดาแบบพายแบบสเปนนะครับกินทีเดียวรวด12ชิ้นอะไรก็ตามแต่ด้วยรังสีออร่าตรงนั้นนะครับมันบอกว่านี่คือบุคคลพิเศษทริแดดเล่าต่อครับว่าเคยขึ้นชกกับเฮกเตอร์คามาโชเป็นการป้องกันแชมป์ครั้งที่3ของผมครับตอนนั้นผมเพิ่ง21ส่วนเฮกเตอร์คามาโชน่าจะแก่กว่าผมสัก10ปีสิ่งที่ผู้ชายคนนี้เก่งกาจก็คือการไหลไปตามจังหวะการชกและด้วยอายุของเขาที่มีอายุมากขึ้นเขากลายเป็นมวยมันสมองและมีเกมจิตวิทยามากมายภายใต้ความคิดของผู้ชายคนนี้ครับซึ่งไฟต์นั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อปี 1994 ครับทริแดด หนุ่มกว่าสดกว่าครับเอาชนะได้ป้องกันแชมป์โลกรุ่นเวลเตอร์เวทของ IBF ไปได้แต่สิ่งหนึ่งที่เขายอมรับในตัวของคามาโชก็คือ นอกจากจะเป็นฮีโร่ของเขาและเป็นฮีโร่ของชาติแล้วนะครับอีกหนึ่งอย่างที่เขาเห็นก็คือเขาเพิ่งเข้าใจครับว่าอ๋อ สิ่งที่มันแตกต่างในตัวของคามาโชกับนักมวยคนอื่นๆครับก็คือเรื่องของ character ถ้าเราจะพูดว่านี่คือนักมวยรุ่นแรกๆครับที่มีจุดเด่นในด้าน character พอๆกับฝีมือเฮคเตอร์คามาโชคือคนนั้นครับทรินิแดดเล่าต่อเลยครับว่าคนที่เป็นแฟนมวยเนี่ยจะจำได้ครับจากท่าทางของเขาจากรอยยิ้มจากบุคลิกของเขาการอยู่หน้ากล้องของเขาทุกท่วงท่าแสดงออกมาเนี่ยยังกับดาราฮอลลีวูดเวลาที่เขาขึ้นเวทีครับทุกสายตาจับจ้องครับและพอถึงคิวให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะขึ้นชกนะครับคู่ชกอีกคนของเขาอาจจะกลายเป็นอากาศธาตุไปเลยเพราะโดนขโมยซีนไปหมดเลยทรินิแดดเล่าต่อนะครับว่าผมเคยเหมือนกันเคยโดนเกมจิตวิทยาเนี่ยเล่นงานใส่เหมือนกันก็คือไฟท์นั้นแหละครับก่อนที่จะขึ้นชกเนี่ยก็จะมีการแถลงข่าวทรินิแดดเล่าว่าเฮคเตอร์คามาโชเนี่ยนั่งอยู่ปลายโต๊ะเลยครับทำทีท่าแบบไม่สนใจใครไม่สนใจสื่อแต่จ้องมาที่ตัวเขาเนี่ยจ้องเขม็งเลยครับเพื่อแสดงให้เห็นว่าตัวเขานั้นข่มผมอยู่เฟรดทรินิแดดบอกโอ้โหตอนนั้นงงครับสับสนมากแต่พอขึ้นพูดปุ๊บ คุยอะไรก็ไม่รู้ครับไม่เกี่ยวกับเรื่องของการชกเลยซึ่งตัวเขามาเข้าใจทีหลังครับว่าอ๋อ นี่คืออีกหนึ่งบทบาทครับนี่คืออีกหนึ่งการแสดงครับของเฮคเตอร์คามาโชและเขาก็ย้ำครับว่ามันเหมือนกับเขานั่งดูภาพยนตร์อยู่เหมือนเป็นดาราฮอลลีวูดเลยและอย่างที่รู้กันครับว่าไฟท์นั้นเนี่ยเฟรดทรินิแดดเอาชนะได้ครับแต่หลังจากจบไฟท์นั้นนะครับเฮคเตอร์คามาโชเข้ามาแสดงความยินดีครับโค้งคำนับให้ทรินิแดดเล่าว่าเหลือเชื่อมากครับเขาคิดได้เลยครับว่าผู้ชายคนนี้พิเศษมากครับเมื่อถึงเวลาที่ต้องทำในสิ่งที่ควรทำเขาก็จะรู้ตัวอยู่เสมอเขาทิ้งคำพูดที่เหมือนเป็นการส่งต่อกับการเป็นเบอร์หนึ่งของมวยเปอร์โตริโกให้กับผมด้วยเฮคเตอร์บอกผมว่านายเป็นนักชกที่ดีเป็นแชมป์ที่คู่ควรอย่าเพิ่งรีบลงมานะปีนไปให้สูงขึ้นกว่าเดิมปีนไปให้สุดนั่นคือความรู้สึกโดยตรงครับจากคนคนหนึ่งที่ได้ใกล้ชิดกับเฮคเตอร์คามาโชซึ่งสิ่งที่เฟลิกซ์ทรินิแดดพูดมานั้นตรงประเด็นหมดเลยครับวงการมวยก็มองเขาเป็นแบบนั้นจริงๆครับในช่วงปลายอาชีพแม้ว่าความเก่งกาจอาจจะลดน้อยลงครับแต่เขาก็ยังมีการชกบ่อยๆเพราะยังขายได้ครับทั้งในและนอกสนามและหนึ่งในไฟท์ที่น่าจดจำก็คือการได้ชกกับชูการ์เรย์ เลียวนาร์ดนี่คือเทพมวยครับแห่งยุค 80 เป็นหนึ่งในจตุรเทพแม้ว่าในช่วงเวลาที่เจอกันเนี่ยอายุมากแล้วทั้งคู่นะฮะแต่คามาโชก็ยัง entertain คนดูได้จากภาพจำเดิมๆครับแต่งตัวด้วยกางเกงสีฉูดฉาดให้สัมภาษณ์ก่อนชกแบบสนุกสนานเขาเคยหวนรำลึกถึงไฟท์นั้นครับในการเจอกับชูการ์เรย์ เลียวนาร์ดนะครับคามาโชบอกว่าจริงๆเป็นช่วงที่เราทั้งคู่นั้นเลยจุด peak ไปแล้วแต่เอาเถอะผมก็ยังรู้สึกว่าผมยังเป็นผู้ชายที่ยิ่งใหญ่และข่มขวัญเขาได้อยู่ดีผมเป็นผู้ชนะแล้วก็ต้องขอบอกว่าตอนที่โดนหมัดของชูการ์เรย์นะผมก็แค่รู้สึกอุ๊ยเจ็บจังเลยลีลายียวนเหมือนเดิมครับเฮคเตอร์คามาโชความจริงแล้วเขาควรจะถูกจดจำแบบนั้นตลอดกาลครับเพียงแต่ว่าตอนจบของชีวิตเฮคเตอร์คามาโชนั้นมันมาเร็วเกินไปครับและก็มาจากเรื่องที่เขาเคยเอาชนะมันได้แล้วในอดีตนี่คือเรื่องของยาเสพติดครับเอ็ดโบรฟี่นะครับคนนี้เป็นผู้อำนวยการของ Hall of Fame มวยสากลนะครับพูดถึงเรื่องนี้บอกว่าสิ่งที่น่าเสียดายที่สุดก็คือการที่เราต้องพบว่านักชกอย่างคามาโช ซึ่งเป็นผู้นำความตื่นเต้นมาสู่วงการมวยสากลต้องจากไปก่อนวัยอันควร เขาเป็นคนที่สดใสร่าเริง มีสไตล์เป็นเอกลักษณ์ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือเครื่องแต่งกายที่เขาสวมใส่ ผมพูดได้เลยว่านี่คือจุดเริ่มต้นจริงๆ ถ้าไม่ใช่คนแรกก็ต้องเป็นคนที่อยู่ระดับต้นๆครับที่สร้างสิ่งเหล่านี้ให้กับวงการมวย เขานี่แหละเป็นคนที่เริ่มหยิบจับเอาเครื่องกายแบบเวอร์วัง ดาวระยิบระยับขึ้นเวที ทุกอย่างเป็นไปตามเทรนด์โลกเหมือนกับเขาเป็นนักร้องเพลงป๊อปเลย เขาทำอย่างไร นักมวยรุ่นน้องๆก็จะทำแบบนั้น นี่คือนักชกที่น่าตื่นเต้นที่สุด และไปในทุกที่ที่คนอยากจะเจอเขา ไม่ว่าจะเป็นรุ่นน้ำหนักไหนก็ตาม หลังจากเลิกชกในปี 2010 ครับคามาโชวางมือและกลายเป็นคนที่ใครก็ต่างวิ่งเข้าหา ไม่เว้นกระทั่งอาชญากรครับ ว่ากันว่าช่วงตรงนั้นแหละครับที่เขาเข้าไปพัวพันกับแก๊งยาเสพติดในเปอร์โตริโกจนโดนลอบยิงหลายครั้งครับ และครั้งสุดท้ายมันก็เกิดขึ้นครับ เขาโดนมือปืนยิงเข้าศีรษะ เสียชีวิตในปี 2012 ด้วยเพียงแค่ 50 ปีเท่านั้นครับ ทิ้งไว้เพียงแค่ตำนานของนักชกเปอร์โตริโกที่โดดเด่นที่สร้างความตื่นตาตื่นใจ ให้กับวงการมวยโลกมากที่สุดคนหนึ่ง เท่าที่เราเคยเจอมา ลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้ครับ รู้สึกไงบ้างกับคอนเทนต์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ฝากช่องของเราไว้ด้วยครับ Main Stand Thailand ของเรานะครับ นอกจาก YouTube ยังมี Facebook Twitter Instagram ครับ มี TikTok ด้วยครับ แล้วก็ยังมี SoundCloud Spotify Apple Podcast ครับสำหรับในสายของ Podcast นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับการตามครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ